เวฟ125 S หัวเถิกนะครับ ติดสติกเกอร์เวฟ R ชุดสีใหม่นะครับ เครื่อง59ชัก5คาบูเคเลียมนะครับ เครื่องเอี่ยมนะครับ ไม่เยิ้ม ไล่น็อตเลสเยอะนะครับ เยอะพอสมควร อันนี้เรือนไม้เสียนะครับ เดี๋ยวกำลังซื้อมาใส่รีวิวรถก่อนเลย ไล่น้ำมัน E85R E20 นะครับ ทรงหล่อๆ สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ เครื่องขี่ดีนะครับ ของช่างเคนห้วยยางนะครับ ทั้งท่อทั้งเครื่องเลย ไฟท้ายติดนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี